Glock 19 สุดยอดฮิตและตัวที่ขายดีที่สุดในโลกนะครับ Glock 19 ทุกครั้งที่ท่านจับอาวุธปืน อย่างแรกเลยคือ
ต้องปลด magazine นะครับปลด magazine ออกนะครับ แล้วก็ เคลียร์ลำกล้องนะครับ ตรวจเช็คดูว่ามี กระสุนคงค้างอยู่หรือไม่นะครับ ตรวจเช็คด้วยตานะครับ แล้วก็ใช้นิ้วแหย่เข้าไป อันนี้เพื่อตรวจดูว่าไม่มีอะไรนะครับ
เมื่อตรวจเสร็จแล้วก็ลดสไลด์ลงมานะครับ หันปากกระบอกไปในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับ ไม่มีคนนะครับ แล้วก็ เหนี่ยวไกแค่นี้ปืนก็ safe แล้วนะครับ พูดถึงเรื่อง Glock 19 ในการใช้งานหลักก่อนเลย Glock 19 เป็นปืนในคลาส Compact นะครับ ในคลาส Compact นั่นหมายความว่าจะไม่ใหญ่เท่าตัว Full Size และก็ไม่เล็กเท่า Sub Compact นะครับ ในบรรดา Glock ขนาด 9 มม. นี้นะครับ จะมี Glock 17 ที่ค่อนข้างที่จะตัวใหญ่นะครับ จะเป็น full size นะครับ แล้วก็ลงมาที่ Glock 19 นะครับ ที่จะเป็นรุ่น Compact แล้ว Glock 26 ที่เขาเรียกว่า Baby Glock นะครับ ตัวนั้นจะเป็น Sub Compact นะครับ Glock 19 เผอิญผมมีผมก็เลยเอามา ดูกันมารีวิวกันว่าGlock 19 นี้เป็นยังไงนะฮะการใช้งานหลักของ Glock 19 เนี่ย ก็เช่นเคยครับ คงไม่ใช่ ปืนหลัก โดยแน่แท้นะฮะ เพราะว่าคลาสของเขาเนี่ยอยู่ในคลาสของ Compact นะครับ จะเป็นปืน backup นะครับ เมื่อคุณไม่สามารถที่จะใช้ปืนหลักได้ คุณก็จะใช้ ดึงตัวนี้ออกมานะครับ นั่นคือ เป้าหมายหลักของ Glock 19 โดยแท้นะครับ โครงสร้างและขนาดของ Glock 19 นี้นะครับ Glock ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับว่าเป็นปืนพลาสติกนะครับ พลาสติกตัวนี้ก็ทำจากโพลิเมอร์นะครับ เป็นโพลิเมอร์ฉีดขึ้นรูปมาค่อนข้างแข็งนะครับ เซาะร่องนิ้วอะไรต่างๆเรียบร้อยนะครับ ส่วนสไลด์ด้านบนนะครับเป็นเหล็กนะครับลำกล้องเป็นเหล็ก เขาจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็น tanifer นะครับ เป็นสารเคลือบ อย่างหนึ่งที่ทำให้ปืน มีความแข็งแรงทนต่อรอยขีดข่วน แล้วก็คือไม่เป็นรอยง่าย แล้วก็มีผิวที่ ลื่นนะครับ แล้วก็ เนื่องจากมันเป็นคล้ายๆจะเป็นรูๆเล็กๆนะฮะ ฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่สะท้อนแสง แต่อย่างใดนะครับ อาจจะเห็นเหลื่อมๆบ้าง แต่ว่าเมื่อท่านยกขึ้นเล็งแล้วเนี่ยจะไม่สะท้อนแสงเข้าตาโดยเด็ดขาดนะครับ นอกเสียจากว่าท่านจะเอาไป แต่งเป็นอย่างอื่น เขาว่ากันว่า กล๊อกเนี่ยเป็นปืนที่ อันตราย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาพูดกันว่ามันอันตรายยังไงอะไรยังไง นะครับแต่พูดถึงอานุภาพการยิงก่อนเลยดีกว่านะครับ ในปืนขนาดนี้ลำกล้อง 4 นิ้วนะครับ Glock 19 ด้วยขนาด 9 มม.อานุภาพการยิงกับแม็กแถวคู่นะครับตัวนี้มีถึง 15 นัดนะครับ แม็กแถวคู่ เหลือๆครับ เปรียบเทียบกับ HK นะฮะ HK ก็ แทบจะ ไม่ค่อยต่างกันอะไรเพียงแต่ว่าผมว่า HK เขาเน้นเรื่องดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้าง สวย นะครับ Glock กับ HK นะครับถ้าเทียบ side by side แล้ว ขนาด ผมจะบอกว่า HK เนี่ย จะ พอๆกับ Glock นะครับ แต่ว่าด้วยการดีไซน์ที่ P30 ที่ออกจะดูทันสมัยนิดนึงเนี่ยจะ ทำให้ Glock เนี่ยดูจืดไปเลยเพราะว่า Glock นี่คือเหลี่ยมๆเลยครับ เป็นแท่งเหล็กสีดำพลาสติกสีดำนะครับส่วน HK P30 อย่างที่รีวิวไว้ใน คราวที่แล้วก็ น่าไปเปิดดูได้นะครับ HK P30 เมื่อเทียบกับ Glock แล้วน้ำหนักโดยรวม นะครับ ถ้าพูดถึงเนี่ยผมว่า HK หนักกว่านิดหนึ่ง นะครับ เมื่อ HK หนักกว่านิดหนึ่งแล้ว ดูขนาด ความหนา วัดกันเลยนะฮะ HK จะหนากว่านะครับ เมื่อเทียบกัน กับมิติอะไรต่างๆ HK จะ มีความสูงกว่าที่ด้านท้ายนะฮะนั่นแสดงว่าการ ดันปืนเข้าหาเป้าหมายเนี่ย HK ท้ายจะยกได้เร็วกว่า นะครับเร็วกว่า Glock นั่นเองนะครับ ศูนย์ต่างกันนะครับโอเค พูดถึงตรงนี้เดี๋ยวจะหลุด point ไปนะฮะเอา HK วางไปก่อน Glock ครับ อานุภาพการยิงก็เป็นปืนที่ ถูกและดีครับ แม่นยำ พอใช้ได้เลยนะครับปืน Glock เนี่ย ผมเอาไปลง Speed Event ก็ไม่ได้ยิงเก่งอะไรนะฮะ6เป้า แผ่นเหล็กกลม8นิ้วนะครับห่างออกไป12เมตรก็ ศูนย์จับได้ไวดี recoil น้อย สำหรับผมนะฮะ recoil น้อย ก็ยิง 4 วิกว่าๆนะครับ พูดถึงความกระชับมือนะฮะถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆเนี่ยเซาะร่องนิ้วมาแล้วด้านข้างก็ทำผิวหยาบไว้แล้วก็ด้านหลังก็จะมี ลายที่ทำให้ มือไม่หลุดไปง่ายๆนะครับมือผมค่อนข้างใหญ่ ฉะนั้นเนี่ย Glock 19นี่อาจจะดูเป็น Glock 26 ไปเลยนะฮะ <laughs> จะมีที่พักนิ้วโป้งตรงนี้นะครับ ก็ตัวนี้เดิมๆนะฮะสไลด์ต่างๆไกเกยไม่ได้แต่งลำกล้องเดิมหมดนะครับ ตัวนี้กระชับมือฮะกระชับมือมากๆ Glock เป็นปืนที่ ใครจับก็ ยิงได้นะครับ พูดถึง safety Glock มี safety เดียวนะฮะคือที่ไกนะครับ safety ภายนอกอันเดียวเลยนะฮะที่ไกถ้าสังเกตง่ายๆไกของเขาเนี่ยจะเป็นมีติ่งตรงนี้นะฮะ ติ่งตรงนี้เนี่ยคือ ถ้าท่านไม่กดนะครับไม่ จะเห็นติ่งได้ง่ายถ้าท่านไม่กดเนี่ยสลักข้างหลังจะไม่ งุ้มขึ้นนะฮะ ถ้าท่านไม่กดเนี่ยยังไงก็จะโดนตัวเนี้ยค้ำยันไว้ แน่นอนยังไงก็ไม่ลั่นนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ท่านกดและยิงไป ลั่นทันทีเพราะว่าไม่มีตัวยันนะครับ พูดถึงการถอดประกอบ Glock ขึ้นชื่อว่าเป็นปืนที่ simple มากๆง่ายมากๆท่านจะเห็นว่า จะมีสลักอยู่ตรงนี้ทั้งสองด้าน นะครับ เลื่อนสไลด์มาข้างหลังปลดสลักลงมาแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ นี่คือเฟรมเดิมของมันเบาสุดๆนะฮะ วางไว้นะครับ recoil spring แกะออก แล้วก็ถอดลำกล้องออกมา ความจริงเนี่ย ถ้าไม่ได้ตั้งกล้องไว้นี่ผมจะทำได้เร็วกว่านี้นะฮะ แค่นี้ครับกล๊อกดูแลง่ายใช้ง่ายอึดทนนะครับยิงใต้น้ำได้มีโคลนแจมน้อยมาก นะครับแทบจะไม่แจมเลยนะฮะ ดูแลง่ายครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลา ที่จะมานั่งคอยเช็ดถูปืนนะครับ กล๊อกเป็นคำตอบสุดท้าย นะครับถ้าคุณไม่หมายเรื่องความสวยงามแต่กล๊อกก็แต่งให้สวยงามได้เหมือนกันหมดผมจะไม่ลงลึกถึงเรื่องแต่งนะครับประกอบก็ง่ายๆนะครับ แค่ทำกับหลัง จากการถอดประกอบนะฮะ เมื่อ ท่านใส่เรียบร้อยแล้ว พูดง่ายๆก็ line up ให้มันถูกนะฮะคือมันจะมีร่องสไลด์กับเงี่ยงตรงนี้นะครับเวลาหล่อลื่นก็ เอาน้ำมันหล่อลื่นใส่ตรงนี้หน่อยนะฮะเพื่อจะทำให้ ใช้งานได้คล่องตัวนะครับเมื่อคุณใส่เข้าไปแล้ว เรียบร้อยก็ ตรวจเช็คเลยครับ ทิศทางปลอดภัยยิง เสร็จเรียบร้อย พูดถึงราคาความคุ้มค่าต่อ ราคาถูกครับ ถูกหรือเปล่าบ้านเราแพงหมดทุกอย่างฮะแต่ว่า พูดถึงแล้วถูกดีคุ้มครับกล๊อกเป็นปืนที่ควรมีไว้ครับ